คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาหลักการร่างพระราชบัญญัติสวนป่า คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติสวนป่า ฉบับที่ พศ ได้มีการประชุมเป็นครั้งแรก เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยที่ประชุมได้มีมติเลือกพลเอกดนัยมีชูเวทเป็นประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญ จากนั้นได้พิจารณาถึงบันทึกหลักการและเหตุผลประกอบร่างพระราชบัญญัติสวนป่า ฉบับที่ พศ ซึ่งที่ประชุมได้มีการอภิปรายกันอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นที่เกี่ยวกับการแก้ไขเพิ่มเติมประเภทต้นไม้ที่สามารถนำมาขึ้นทะเบียนเป็นสวนป่า การแก้ไขเพิ่มเติมประเภทที่ดินที่นำมาขึ้นทะเบียนเป็นสวนป่า การแก้ไขเพิ่มเติมหลักเกณฑ์ในการทำไม้ แปรรูปไม้ เก็บหา ค้า มีไว้ในครอบครอง หรือนำเคลื่อนที่ซึ่งไม้และของป่าที่ได้มาจากการทำสวนป่า และวิธีการในการกำหนดให้สัตว์ที่เกิดและดำรงอยู่ในสภาพธรรมชาติในสวนป่า โดยไม่มีเจ้าของ เป็นสัตว์ป่าที่ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมาย ว่าด้วยการสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า ซึ่งที่ประชุมจะมีการพิจารณาเรื่องดังกล่าวอีกครั้งในการประชุมครั้งต่อไป คณะ